สวัสดีครับ วันนี้ผมได้กีตาร์มาจากเพื่อนอีกแล้วนะครับ เพื่อนให้ยืมมาก็เลยเนี่ยถือโอกาสมาทำรีวิวกันดูนะครับ ก็เป็น Takamine ครับนี่นะครับ PTU นะครับ 441N นะครับ ตัวนี้ก็จะออก วินเทจหน่อยนะครับ นี่ ดูนะครับลูกบิดสีทองสวยเลย นะครับ body เขาจะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับ กล่องค่อนข้างจะวินเทจ นะครับ มี binding มีมุกสวยงามเลยนะครับ มีภาคไฟฟ้ามาพร้อม ตามสไตล์ Takamine เขาจะสูตร คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ค่อนข้างสำเร็จรูป นี่นะครับ ไม้หลังก็ค่อนข้างสวยงาม เนี่ยนะครับ ก็ดูงาน แน่นหนาสไตล์ Takamine นะครับ ก็ ถ้าชอบกีตาร์แบบพร้อมรบ นะครับ ก็ Takamine นะครับ ที่บ้านเรากีตาร์พร้อมรบสมัยใหม่ก็มีเขาเรียกว่ามีออกมากันเยอะเลยนะครับบางทีมียี่ห้อแบบที่แบบ ราคาสตาร์ทขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนผมขายนะครับ ก็เลยผมก็เลยโชคดีได้มีกีตาร์มา ก็เลยเอามาทำเหมือนทำรีวิวทำแนะนำเลยนะครับกีตาร์พวกนี้ก็ด้วยไม้ด้วยอะไรเขาก็จะเกรด ขัดคุณภาพค่อนข้างโอเคนะครับ ผมได้เล่นอยู่สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถึงมาทอล์กคุยกันนะครับ ตัวเล็กแต่เสียงไม่เล็กนะครับ ไม้หน้าก็มีความหนาใช้ได้นะครับ ก็มันแล้วแต่การมันก็เหมือนการ mix เหมือนการทำอาหารเหมือนกันนะครับเหมือนลักษณะเหมือนคล้ายๆการผสมไม้นะครับเจ้าที่ผม เสียง ชัดเจนยาวดีนะครับ เสียงคือเล่นกับเสียงมันออกนะครับกีตาร์บางตัวแบบ เราพยายาม ผมเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับกีตาร์ตัวหนึ่งที่ผมได้มาจากเพื่อนผมจะเช็คประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็คือแบบ เผื่อไว้ก็อัดวิดีโอทำรีวิวไว้บ้างอะไรบ้างนะครับเล่นสัก 2-3 เพลง นะครับก็โดยประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะพอรู้ว่ายังไงอย่างนิ้วที่เราเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเล่นผ่านมาแล้วเนี่ยบางที มันไม่ออกแต่กีตาร์เนี่ยถ้ากีตาร์ดียังไงมันก็ออกไอเสียงพวกนี้ เนี่ยนะครับสายใหม่ด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ว่าถ้าด้วยโครงสร้างกีตาร์ดีเสียงรูดมันออกนะครับ เสียงที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ผมใช้ทั้งเสียงพิกอัพของเขานะครับ ปกติถ้าเล่นรีวิวผมจะปรับแฟลตหมดเลยคราวนี้ผมจะปิดเสียงใหม่ ถ้าผมปิดเสียงใหม่ก็จะไม่ได้ยิน มาละใหม่นะครับคราวนี้ก็จะเป็นเสียงกีตาร์ล้วนเลย ขออนุญาตกลับมาเปิดใหม่นะครับคือถ้ากีตาร์ลักษณะเนี้ยถ้าผมเอามา รีวิวผมจะค่อนข้างปรับแฟลตไว้ก็คือปรับตรงกลางไว้ยังไม่ได้ EQ ในตั้งแต่เริ่มต้นเลยสังเกตทุกตัวนะครับถ้าเราใช้จริงแล้วก็ต้องมีการแต่งเสียงเบสเสียงแหลมไปตามนั้น เนี่ยถ้าแต่งเสร็จปุ๊บ ผมปิดใหม่เนาะ เนี่ยนะครับถ้าสังเกตตอนแรกตอนผมไม่ได้ดัน EQ เสียงพวกนี้มันก็ไม่ค่อยออกนะครับ กีตาร์ที่มันค่อนข้างพร้อมใช้งานเดี๋ยว สมมันก็มีคุณภาพ สมราคานะครับ ซึ่งต่อไปที่เราได้ยินก็คือทั้งเสียงใหม่แล้วก็เสียง จากการเสียบตูดนะครับเสียบตูดเข้าไปนะครับเสียบตูด เสียงมันก็ผสมกันกับไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมใช้ ด้วยนะครับ เหมือนไอ้ตบๆนี่เหมือนกันครับกีตาร์ดีมันก็ออกชัด นี่เสียง pick ธรรมดานะครับ pick บางๆนะครับอันนี้น่าจะ 0.7 นะครับแต่ใช้ pick แบบ หนาโคตรๆหนามากๆ2 มิลที่ผมใช้อยู่ โอ้นะครับเสียงดีสวยงามนะครับ ก็ตาม คุณลักษณะของ Takamine เขาเลยนะครับก็ ตัวนี้มือสองแต่ว่าใหม่กิ๊กเลยนะครับ เล่นแล้วไม่อยากวางเลยนะครับ เจ๋งเลยนะครับ ใครชอบ Takamine ก็ซื้อหามาใช้กันได้นะครับ ก็คุ้มค่าสมราคาแน่นอนนะครับจำพวก กีตาร์ที่มาพร้อมใช้งานอย่างน้อยเขาก็การันตี นะครับคุณภาพตามยี่ห้อของเขานะครับตัวนี้เป็น Takamine มือสองญี่ปุ่นนะครับ ใครสนใจหรือว่าอยากจะ pre-order นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ ที่ติดต่อกันนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์กันนะครับสวัสดีครับ